สวัสดีทุกคนคิคิเทคิและนี่ตัวเฮียอะไรเนี่ย Spider Monkey เหรอ มาทุกคนสตาร์ทเลยฮะอะไรอ่ะมีข้อความทิ้งเข้ามาทุกคน และไอ้ด้านข้างนี่คุ้นๆว่ะ ข่าวอะไรอ่ะ ฮะมีผู้ชายคนหนึ่งพบร่างของคนที่ถูกผ่าครึ่งใกล้กับสถานีรถไฟอาซาฮิคาวะซิตี้เหมือนว่าร่างนั้นน่าจะโดนขวานสับและในระหว่างที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนั้นก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรมากมายซึ่งก็คือถ้าใครได้ยินเสียงเทคิเทคิก็คือจะ ไม่รอดประมาณนี้ทุกคนจากทุกคนเฮ้ย list ซื้อของโอเค ถ้าออกบ้านไปซื้อของตอนเช้าจะไม่ว่าเลยนะนี่ร้านนี้ร้านนี้
いらっしゃいませ。
ยินดีต้อนรับค่ะอืมดูก่อนเรามีอะไรบ้างเรามีนมมีพืชโอเคอ๋อเราก็ต้องมาซื้อของโอ้ แกเฮียอะไรมึงเนี่ยกูตกใจหมดเลยคุย อะไรอะเอาเฮ้ยเฮ้ยเดินตามมาอะเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยไปไหนแล้ว เอาเจ๊อะไรอะไรมึงจ้องหน้ากูทำไมเนี่ย อะไรมึงเอามีมีให้คุยมีให้คุยคุณตามผมมาทำไมเนี่ยหนีไปซะอะ หนีหนีอะไรให้กูหนีอะไรและเดินตามกูเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยคือเฮียอะไรเก็บของก่อนแล้วนมอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดอีดอกนี่นมสวัสดี
てけの
คุณเคยได้ยินอุบัติเหตุเรื่องเทคิเทคิหรือเปล่าอ๋อตำนานเรื่องเทคิเทคิน่ะเหรอมันเป็นตำนานที่เล่าเรื่อง อะไรพวกนั้นน่ะแต่มันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วแหละเดี๋ยวเรื่องจริงเหรอเกิดอะไรขึ้นในคืนนี้ที่เมืองนี้เธอจะมาปรากฏตัวโปรดระวังตัวไว้ด้วยนะระวังตัวไว้เออโอเคฉันจะระวังตัว เอาอะไรวะอีแก่ ฮะ แคชเชียร์หายไปไหน เอ่อต้องไปตามหาแคชเชียร์มาคิดเงินอีเจ๊ เข้ามาหลังร้าน ไม่มีใครเลย พนักงานหายไปไหนอะเอา อีเจ๊อีดอกทำไมมาอยู่ตรงนี้เหรอเออขอโทษนะ
มึงจะมาหลังร้านทำไปคิดเงินให้กู
โอเคงั้นกลับไปก่อนนะกลับไปที่เดิมอีดอกอะไรอะ What the ฮะเดี๋ยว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 กูกูกลับเข้าร้านดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยเช็คเอาท์ฉันจะจ่ายของทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนขอบคุณนี่เรากลับบ้านได้แล้วใช่ปะ เจ๊ประตูล็อกปิดขังกูในร้านเลย อีดอกเอาแล้วแม่งขังกูอะคือเฮียอะไรเนี่ยกูออกไม่ได้ อีเจ๊อีเจ๊เล่นเฮียอะไรอีเจ๊อีเจ๊ อีเจ๊โอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรกูกลัวไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้ อะไรอะไรคืออะไรคือเฮียอะไร เมื่อกี้โอ้โออีเจ๊กูโดนขาดครึ่งอีเหี้ย แล้วยังไงต่อกูกูต้องไปไหน อีดอกกูเข้าร้านก่อนโอ้ยมีไฟกุญแจรถโอเค มึงจะมาอีกไหมไม่มาเนาะ อีเจ๊นี่รถมึงใช่ไหมขอขอยืมก่อนนะ ยืมยืมถาวรอะ เชี่ย รอดเว้ย จบตำนานเทคิเทคิไอ้ที่เอานอนตาย ไอ้โง่
ถ้าเลยเที่ยงคืนห้ามโทรเข้ามาเพราะฉันไม่นอนดึก ถ้าเดินสวนกันห้ามมีสายตาที่ทำให้รู้สึก ห้ามโพสต์ข้อความที่ทำให้ใจของฉันเต้นตึกตึกฉันกลัวหัวใจฉันเกินควบคุมเพราะฉันไม่เคยฝึก